อืม
รถคนบึงกาฬอีสานพาม่วนมื้อนี้พามาเที่ยวหาดคำเด้อพี่น้อง หาดคำตำบลหาดคำเนาะอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ทุ่งทานตะวันพี่น้อง แวะมาส้มมาเล่นเด้อพี่น้องเด้อ งามบ่พี่น้องงามบ่งามเด้อ พายางลงไปพุ่นเลยค่ะ พายางลงไปพุ่นก่อนพี่น้องพุ่นพุ่นอันนี้สิเป็น หม้อง ขายอาหารก็มี หม้องขายอาหารก็มีพี่น้อง ไปเที่ยวบังนั้นไปเที่ยวบังนี้บัดนี้มาเที่ยวอัน ดอกทานตะวัน ไกลโพด งามบ่พี่น้องงามเด้อ
ไปแล้วเหรอ
ดูด่ะ โอ้ย ว่ามันพระธาตุใส่ตำบักหุ่งแต่ละดอกแหม
ป้า
ใช่ไหม
เป็นหน้าฉันหลับ อ่ะ หน้าฉันหลับเบอร์ แต่หน้าซีดๆสามารถถ่ายได้ ปามปามวันนี้เราไปถ่ายรูปครอบครัวเร็ว มี ที่ไม่ว่า ปามนี่ให้กี้ถ่ายให้ก่อน
ดอกใหญ่ส่ำพระธาตุใส่ตำบักหุ่งเลยพี่น้อง นั่งเล่นหาดคำ เด้อพี่น้องหาดคำตำบลหาดคำอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเด้อ เบิ่งดอกนี่มันหนาคนใส่กัน พูดล่ะ ดอกใหญ่คักใหญ่เนี่ย ใหญ่ส่ำหัวโลด
ลงตามลงไปลงไป
ถ่ายรูปคนได้ข้าวอันนี้ เขาเอาดอกมาใส่หน้าเขาดู หักโป๊ะซะละ
อัดวิดีโอนี่
เบิ่งเอาโลดพี่น้อง ดอกใหญ่ปานใดก็ได้
3 แผ่นร้อยก็มี 4 แผ่นร้อยก็จัดให้
ทุ่งทานตะวัน เด้อพี่น้องผู้ใดอยาก มาเที่ยวทุ่งทานตะวัน สุดลูกหูสุดตาเหลืองอร่ามงามดีปานใดก็ได้ ชมไปเรื่อยๆพี่น้อง เอิ้ดดอกนี่คือใหญ่แท้ เห็นไหม ผู้ใด
ดีโดก็อีนอนครับเนาะ
ใหญ่กว่าหน้าคนอีก
โอ้รถคนบึงกาฬมาครับเนี่ย
แม่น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 
เจ้ามาแต่ไก่เนาะ
มาแต่ไกลอยู่
เจ้าอยู่บึงกาฬพุ่นมะ
บึงกาฬบึงกาฬ
อยู่ตำบลนี่หยังบึงกาฬ
ตำบลวิศิษฐ์อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ
ข้อยก็อยู่บึงกาฬคือกันเด้
บ่เฮ้ยมาพ้อมาพ้อ
ครับ
มาพ้อกัน คุณนะ สวัสดีปีละครั้ง อ้อย อ้อย
อีน้อยก็เป็นหมาเนาะอีโดดเลยเนาะ นี่อ้อยตัวนี่ตัวโอ้นี่
มันซุ่มนี่พี่น้อง
น่ะ เพิ่งตอดหมูไหมน่ะ
เราไปเฮ็ดจังไดค่อยให้เพิ่นสอน
ขี่รถหน้ามันต่ำกระจกรถ
เข้าคอนซุ่มถ่ายรูปถ่ายรูปกัน
ปิวมาใส่ขาคนน่ะ เลือด
ขัวในอันเนาะบูเนาะ บู เขาเจ้าสิเก็บไว้ปลูกปีหน้าเด้นี่เนาะ
อันยี่อ้อยอันได้พันมาอยู่บัวนี่ปลูก
พี่น้องเบิ่งดู
เจ้าใส่ปุ๋ยนอนใส่งาม
งามคักงามเนี่ย
น่าว่าอยากยืนอยู่แล้วก็แบบว่า
กำลังเป็น
เบิ่งห้อยผู้ใดมาแกะของเขาเจ้าบุ
ไม่รุ่น
แกะซุ่มบ่
บ่
เฮ้ย
แก่พันธุ์
อันนี้มันลนถึงเบิดตัวนี้
เออ แต่อยากอายคนเนาะบู
อุ้ยอ้อยอันนี้
ย่างบูบ่สูสูยืย่างบูละไทยอยู่กลางมันค่อยงามเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่ วัด
อ๋อนี่ทันได้ถ่ายอันนี้เลย
ดอกฟองได้อวดฟองได้ก็งามเบิดเนาะ ดูนะ โอ้ยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ สะออน สะออนสะออน เพิ่งกะหลายพี่น้องเพิ่ง ป๊าดดอกนี่นะ ดูนะ
แต่ดอกใหญ่ๆ
หนองคายหม้องเที่ยวหลายครับว่า ประทับใจตัวนั้นแห้ง
ดูนะ
สภาพน้ำแห้งมื้อนี้
ป๊าดเธอดอกนี่แหม หอมหอม โอ้ย สะออนหยังพี่น้องสะออนอันมันบานมันดอกใหญ่
EP 2ตึกแห
โอ้ย อ้อมเลยพี่น้อง อ้อม พี่แม่พี่แม่พี่น้องพี่น้อง เบิ่งเอา เอ้ย มากันสองเต่า สูว่าคือจะว่าสูขับรถเนาะ ย้อนเสียงบ่ก็เพราะว่าย้อนสวนบ่ว่าซั่น พี่น้องแล้วเบิ่งอันใหญ่ๆมันแก่เนาะ พู้นน่ะ เบิ่งเม็ดมันดู พู้นน่ะ เม็ดก็เม็ดโพดเม็ดโพ หมักโม่หมักแตง คนกำลังมาหลายพี่น้องแดดกำลังอ่อนเนาะ หมู่กูจังย่างเต็มอยู่ทางหลังติ
อือ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยหาดคำเด้อบ้านหาดคำตำบลหาดคำอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายพี่น้อง คลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อรถคนบึงกาฬอีสานพาม่วนเนาะพี่น้องเนาะ
หนู ตุ๊กตา